ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันการจัดการตามหมายเหตุบัญชีครับ โดยฟังก์ชันดังกล่าวจะอยู่ที่การปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ตั้งค่าฟังก์ชัน แท็บบัญชี รายการสถานะ การจัดการตามหมายเหตุบัญชี สำหรับรายการการจัดการตามหมายเหตุบัญชี คือ ฟังก์ชันที่จะใช้ในกรณีที่มีรายการหมายเหตุทางบัญชีที่ใช้งานบ่อยๆ ตามผังบัญชีนั้นๆ โดยสามารถลงทะเบียนรหัสหมายเหตุดังกล่าวล่วงหน้าไว้ได้ เพื่อที่ในตอนที่จะนำมาใช้งานจะได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่ทำบันทึกค่าใช้จ่ายที่เมนูสมุดรายวันจ่ายเงิน ทุกครั้งที่มีการลงทะเบียนค่าใช้จ่าย ที่ช่องหมายเหตุจะต้องมากดพิมพ์ข้อความแบบนี้อยู่เสมอ ซึ่งหากรายการหมายเหตุที่จะใช้นั้นเป็นรายการเดิมซ้ำๆกัน ก็สามารถลงทะเบียนรายการหมายเหตุดังกล่าวไว้ล่วงหน้าได้ เพื่อที่จะได้กดคลิกใช้รายการดังกล่าวได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามานั่งพิมพ์ซ้ำนั่นเองครับ ก่อนที่จะลงทะเบียนรายการหมายเหตุนั้น จะต้องมาเปิดใช้งานฟังก์ชันดังกล่าวก่อน โดยให้คลิกเข้าไปที่การจัดการตามหมายเหตุบัญชี จากนั้นเลือกสถานะเป็นใช้ครับ เมื่อเปิดสถานะการใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปที่สมุดรายวันจ่ายเงินอีกครั้ง จะเห็นได้ว่ามีคอลัมน์รหัสหมายเหตุแบบนี้ปรากฏขึ้นมาแล้วครับ ระบุรหัสบัญชีลงไปก่อนแบบนี้ โดยจะลองสาธิตรหัสบัญชี 8109 นะครับ จากนั้นมาดับเบิลคลิกที่รายการรหัสหมายเหตุ จะสามารถลงทะเบียนหมายเหตุที่ต้องการใช้งานบ่อยๆ แบบนี้ได้นั่นเองครับ เมื่อลงทะเบียนหมายเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ลองกดใช้ ระบบก็จะแสดงหมายเหตุที่มีการลงทะเบียนแบบนี้ขึ้นมาให้อัตโนมัติครับ นอกจากนี้หากมีหมายเหตุที่ต้องการจะลบหรือว่าลงทะเบียนใหม่ โดยไม่ต้องการดับเบิลคลิกที่ช่องรหัสหมายเหตุ แต่ต้องการจะลงทะเบียนแยกต่างหาก ก็ให้คลิกมาที่บัญชี 1 ตั้งค่า ผังบัญชี search รหัสบัญชี 8109 จากนั้นคลิกที่รายการลงทะเบียนที่คอลัมน์หมายเหตุตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วระบบก็จะแสดงหน้าต่างของรหัสหมายเหตุที่เคยลงทะเบียนไว้แบบนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งจะสามารถสร้างใหม่หรือว่าลบทิ้งก็ได้ครับ